แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลแอ็กซิสคว้า Man of the Match เกมที่ สอง กับต้นสังกัดใหม่ ลุคแชมเบอร์สแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลที่ย้ายไปเล่นให้ชาร์ลตันแอตเลติกด้วยสัญญายืมตัว โชว์ผลงานโดดเด่นทำหนึ่งแอสซิสต์และคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมที่ต้นสังกัดบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ ซึ่งเป็นเพียงนัดที่ สอง ของเขากับสโมสรใหม่ แชมเบอร์สออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งสองนัดแรกให้กับทีมของเนธานโจนส์ ซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับ สิบแปด จาก ยี่สิบสี่ ทีม ในศึกแชมเปี้ยนชิพ โดยแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์ หลังใช้ช่วงต้นฤดูกาลพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่หลัง ในเกมล่าสุด แชมเบอร์สซึ่งถูกใช้งานในบทบาทวิงแบ็กฝั่งซ้าย เติมเกมรุกได้อย่างโดดเด่น และเปิดบอลอย่างแม่นยำให้ลินดอนไดค์ยิงประตูที่ สอง ให้ชาร์ลตันก่อนหมดครึ่งแรก แม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบห้า แต่ผลงานของเขาก็เพียงพอให้ได้รับเลือกเป็น Man of the Match โดยสถิติจาก FotMob ระบุว่า มีเพียงเกรกด็อกเกอร์ตี้เท่านั้นที่แท็กเกิลได้มากกว่าแชมเบอร์ส หก ครั้งต่อ สี่ ครั้ง ในเกมที่ King Power Stadium เนธานโจนส์ผู้จัดการทีมชาร์ลตันกล่าวชื่นชมว่า เป็นการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมจากแชมโบ การยืนตำแหน่งของหมายเลข เก้า ก็สมบูรณ์แบบ และจบสกอร์ได้ดีมาก ผมดีใจแทนทั้งคู่ แชมโบต้องการเกมแบบนี้ ต้องการนาทีลงสนาม และผมคิดว่าเขาทำได้ยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของแชมเปี้ยนชิพอย่างอับดูฟาตาวู โปรแกรมถัดไปของชาร์ลตัน คือเกมดาร์บี้กับ Queen's Park Rangers คืนวันศุกร์นี้ ถ่ายทอดสดทาง Sky Sports Football เวลา ยี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง น ตามเวลาอังกฤษ โดยจะเริ่มช้ากว่ากำหนด หนึ่ง นาที เพื่อร่วมรณรงค์โครงการ Every Minute Matters ของ British Heart Foundation ลูอิส คูมาส ยิงประตูชัยนัดเปิดตัวกับเฮาซิตี้ อีกหนึ่งแข้งลิเวอร์พูลที่ปล่อยยืมตัวอย่างลูอิส คูมาส เปิดตัวได้อย่างสวยงามกับเฮาซิตี้หลังถูกส่งลงสนามเป็นสำรอง และยิงประตูชัยให้ทีมเฉือนชนะแบล็กเบิร์น หนึ่งศูนย์ คูมาสย้ายมาร่วมทีมเฮาหลังหมดสัญญายืมตัวกับเบอร์มิงแฮม และกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทันที จากการจบสกอร์อย่างเยือกเย็น ช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกัน เซอร์เกย์ ยาคิโรวิช เฮดโค้ชเฮากล่าวถึงแข้งรายนี้ว่า เขาเป็นนักเตะสายลิเวอร์พูล เป็นปีกแบบลิเวอร์พูล ผมอยากได้เขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ แต่ตอนนั้นเขาเลือกเบอร์มิงแฮม แต่ผมเคารพการตัดสินใจของนักเตะทุกคน แต่เมื่อมีโอกาสคว้าตัวเขา เราต้องรีบทำทันที เขายังอายุน้อย แต่มีศักยภาพสูง และมีประสบการณ์ในลีกนี้มากพอ คิดว่าเขาจะช่วยทีมได้มาก เขาเคยเล่นกับสโต๊ก เบอร์มิงแฮม และนี่คือเหตุผลที่เราตัดสินใจดึงเขามาร่วมทีมทันที
สนใจสนับสนุนสินค้าช่องได้ตามลิงก์เครื่องโกนขน น้องชาย ไข่กลูมมิ่ง เสื้อยืดคอกลม ยืดเปล่า แมสกันฝุ่น เค เอ็น เก้าสี่ ขอบพระคุณครับ